เพชรพันล้านมาแล้วจ้า
หนูไม่กินหญ้า หนูจะกินพิซซ่า
เป็นบุกิน ให้ปุ่มใหญ่พอด
นี่
ไปกินแตะยอดเห็นบ่ล่ะ ให้เทศกาลนะให้ปุ่มใหญ่แล้วก็ปง เหมือนพ่อเอกแล้วสิมุมบดปุ่มใหญ่เป็นน้อย ค่ำหน่อยๆเนาะสร้างหน่อยก็ค่ำหน่อยๆตัว มาแล้วมาแล้วน้องเพชรพันล้านมาแล้วจ้า สวัสดีครับคุณกระบีป้าหน่อยแม่วิจ้า พี่หนูครับมาแล้วจ้าแม่วิยังอยู่นะครับ กระท่อมชุมพรสมจิตศรีสิริจ้ามาแล้วมาแล้ว น้องพี่ไปพี่วงจันทร์บุญอินน้องเป๊ก คุณจารวี น้องเพชรพันล้านมาถึงแล้วจ้า มาถึงสักครู่เนี้ย ถึงประมาณ10 นาที จ้า ครับพ่อพายเอกชัยสวัสดีครับทุกท่านน้องๆเพชร น้องเพชรด้วยครับ คุณซาร่าสวัสดีครับ ไลฟ์สดอยู่จ้า
กล่องแถวนะ
โอ้เหรอ วันนี้แหละพิธีพระวันนี้แหละ โอ้ครับ ครับ ให้ใครให้ใครแทนพี่ลินเหรอ โทรหาพี่ลินได้เลยครับ อ๋อโอเคครับ อืม แต่น่าจะพี่ลินทำแทนนะ เขากำลังตั้งเครื่องบวงสรวงอยู่ครับ เดี๋ยวไลฟ์สดน้องเพชรพันล้านมา
แม่เป้แข่ง เป่าขนมโชว์หรือเปล่า
พี่โทรหาพี่คุณลินได้เลยนะ โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมติดไลฟ์สดอยู่จ้า
คือยังเบอร์แม่ ยังงงมารถด้วยมาทั้งคืน
อ๋อ
โอ้รถเยอะมากขนาดเลยนะคุณแม่ คนสวยเอาแรงที่ไหนล่ะ
มาแล้วมาแล้วน้องเพชรพันล้านโอ้มีสายเข้าจ้า
สวยแข่งชักกระเยอะแม่
สายเข้ามีสายเข้าขออภัย หมุน หมุนหมุนนิดนิดหน่อยสวัสดีครับคุณซาร่าผู้ปรากินประเสริฐ สายเข้าจะหายน่าจะหายแล้วนะหายแล้วหายแล้ว
มาอยู่บ้านเต็มเลยคือบ่อยาก
กลัวมากอะไร
ตั้งทินตั้งทิน ให้ยังไง
นอนไปมาเร็ว นอนไป นอนก่อนก็ได้เอาสักเงือบเร็ว เร็วเร็ว ไปตาไป นอนลงเร็ว
เอากล้วยไหมครับกล้วย บ่กินแล้วบ่กินแล้วบ่กินแล้วพี่มานาบ่กินแล้ว บ่กินแล้ว
ให้นอนนอนเร็ว
แม่มาบอกว่า บารมีพ่อ
กำลังเบ้ออยู่ตอนนี้ เดี๋ยวมานี่เลย นี่เร็ว
ใส่พ่อต้อยจะได้กลับไปรับพี่การมาเพชรแล้วมา แม่
ปัดโท คุ้มค่าแท้ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก โอเค บัวพอลาออกแฟนเลยวันนี้
กำลังไลฟ์พี่ก้านอ๋อไม่ใช่พี่ก้านโยนนะบอกแม่ ใช่ไหมแม่
เพชรเพชรไม่เอา
ไม่ใช่พี่โกนพี่ก้านโวยวายแล้วบอกแม่
นี่แค่อยู่นั่น
เอาย่าไปส่งใช่ไหมแม่เอาอะไร อันนี้นะ
ห้องนอนเลย เป็นชุดมาไว้เลย
เสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
นอนสักพัก เลยงาน ยืนทั้งวันจะไม่ไหว
มาทางไหน
สวัสดีครับ
แม่ตื่นเต้นตื่นเต้นเมื่อคืนยัง
ตามเพชรพันล้านมาอยู่จ้าโอ้นะครับผม โอเค นะครับมาเลยครับมาถึงแล้วครับเพชรพันล้านมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อต้อยจะพา เพชรพันล้านนะครับไปล่องเรือนะฮะเนี่ยเรามีเรือ
หาว่า
นี่ฮะเราจัดกิจกรรมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับไม่เหงาแน่นอนเดี๋ยวให้น้อง
ใช่อะไรเขาทำอะไรกันมา
จ้า
เมื่อวานนี้ไปค้างคืนถ่ายมา10 นาที
ตาจะหลับ
เดไปเช้าถ่ายมา5 นาที
ตาจะหลับ
เอาทุกคนเราดูเพชรพันล้านไปเรื่อยนะครับ
พี่การ สวัสดีตาเอลด้วยพระจัน พี่เอลมาใช่ไหมแม่ โอ้ยกลัว
กล้วยไม่นอน
เอาลูกนอนก่อนเลยนะคะเพชรนอนลงไหมแม่
ไม่ค่อยปันไดแล้วครับยังบอกกิน
เพชรนอน
ยังไม่กินเท่าไหร่
ก่อนงานเริ่มเลย
หวีสองหวีอยู่
ก่อนงานเริ่มนอนเอาแรงก่อนเพชรจะนอนไหมแม่ ยังตื่นสถานที่อยู่นะคะแม่
แม่เขาไลฟ์เสียงเขาก็น่ารักน่ารักฟังดิ ฟังเสียงแม่เขาไลฟ์เสียงเขาก็
ไปขออนุญาตเพื่อนครับ ครับผมเพื่อนจะน้อยครับจะเอารถออก
จ้า
ไปครับไปทางไหน
ไปลุย
เดี๋ยวนอนลงเร็ว
ไม่อยากนอนเลย ดูทำไม่อยากนอน
มาออกมา
จ้านะคะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นเลยเดี๋ยวก็เห็นแล้ว
เดี๋ยวดูเพชรตรงนี้ก่อนแม่เดี๋ยวไปหานี่มาชาร์จเบ็ดไปก่อนเดี๋ยวเบ็ดสำรอง
นี่รถไอ้ของเคเดคันนึงลงมาล่างได้ จอดริมไว้ ดูไหม อยู่เนี่ยไปกี่ครั้งก่อน
นอนเลยแล้วนอนเลยแล้ว ไปคนนอนแล้วตื่นแล้ว นอนเลยนะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ถึงกี่โมงถึงได้สักพักแล้วค่ะแม่ ประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละเนาะแม่
น้องน้ำน้ำสวัสดีน้องเพชรพันล้านมาแล้วน้องเพชรมาแล้วจ้า เพชรได้เพชร
ศูนย์ค่ะนะคะแม่
เพชรได้เพชร
จะนอนแม่อย่าว่าทั้งวันแม่เบ็ดไม่ฟัน
นอนตื่นไป
สวัสดีครับทั้ง 45 ท่านจ้า ทักทายกันได้ครับ อันนี้ใครจะมาถ่ายรูปกับน้องเพชรได้เลยนะจ๊ะ
พี่ก้าตกไหมคะแม่ น้ำมันออกบอจะแม่
นอนแล้วไปยืนหลับแล้วนี่ หลับไป หลับแล้ว
จะหลับกับพ่อแล้วแม่
นั่นนอนดีกว่า กินหลับเลย
งงงานเขาเริ่มจากโมงก่อน
เดินไปเรื่อยๆนี่แหละเฮ็ดแต้วก็ไปเลยเรื่อยๆนี่
นอนเร็วๆ เสร็จนอนเลยไหมนอนเร็ว
พ่อเอกเดินมาอาบน้ำแล้วโน่น กับตัวทุกตัวแล้ว
อาบน้ำแล้ว นอนนี่บอก
แต่ผมนอนอยู่เลย
พ่อเอกเขานอนนี่บอก ก็อาบน้ำ
เอกเขาจะอาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำมองนั้น
นอนเลยอ่ะนอนเลยอ่ะนอนเลย
เพชรอาบน้ำกับพ่อเอกไหม
จะอาบน้ำสิ แม่พ่อเอกอาบน้ำยังครับ
กำลังเดินลงมา
อาบตรงนู้นเลยใช่ไหมคะ
อาบตรงนั้นนะ
เพชรจะไปอาบนู่นหรือเพชรจะลงสระ
เพชรอาบนี่
เพชรอาบตัวเนี้ยหลักเนี้ย
เพชรง่วงเอานอนเร็วๆหลับแล้วนี่
นั่นเนี่ย พักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อน
เดี๋ยวเงียบๆเดี๋ยวเพชรก็นอน
พี่สาวเคยนอนทุกนอน เดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนที่นี่นะ
เสียงน่ารักจัง เวลาไลฟ์ชอบฟังเสียงอ่ะน่ารักดีจังเสียง
อ่ะนอนเลย
พี่ตายนอน นอนยังไม่ตื่น
เห็นไม่เสร็จแล้วใครดู
ให้พี่ก้าน พี่ก้านให้ลุงเอลดู
เป็นยังไงบ้าง
ปกตินะคะแม่ก็ไหล น้ำมันไหล แต่ก็เข้าได้
นอนเลย พ่อนอนเลยอ่ะ
ป้อนให้เพชรอยู่ป้อนพี่ก้าน
ไหลสองที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นรถจะออกวันนี้ไปนี้ฝั่งนี้ก่อนหลบก่อน ออกมาให้พ้นก่อน
นั่นนะ ตัวเล็กตัวเล็กเรียกน้องมาก่อนเลย
เดี๋ยวติดเครื่องออก
ให้น้องได้พักค่ะนะคะจ้าแม่
เรียกน้องมาทางนี้ พามันฝั่งนี้
พี่การก็น่าจะปกติอยู่นะคะแม่แต่อยู่กับลุงเอลไม่รู้เป็นยังไงนะคะแม่
นิ่งนิ่ง เสร็จนอนเลย
พี่การเหมือนไม่ใช่ช้างตกมันค่ะ เพชรกลัวไหมช้างจะโดนเที่ยวเดียวก็ เออ
ไปละไปละ เดี๋ยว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 
แล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้ว เบิ้งน้องเบิ้งน้อง
จะดูแล
น้อง
ไปไหม
นิ่งนิ่งไปไหน
นี่ก็ลูก เพชรคงง่วงแต่ไม่กล้านอน ใช่ค่ะแม่ถ้าพี่การมาแล้วนี่นอนหลับได้แหละแม่ เขาจะไปจอดไหน จอดนอกเหรอ เอาคนหนึ่งมาคนหนึ่งเขาเดี๋ยวเดี๋ยว แม่เอาช็อปเปอร์มาปูให้เพชร นอน ยังติดอยู่รถวิบวาบวิบวาบอยู่นะคะแม่ สวัสดีค่ะแม่ควานนะคะ
เห็นเนาะ
ว่าจะลงคลิปให้แม่ๆได้ชมกันยังไม่ได้ลง
เดี๋ยวมันแยกเรือฝานะ นอนตรงนี้ นี่ก็นอนเลย เดี๋ยวเอานอนแบบ
ยาย
เดี๋ยวของให้นอนกันนะนอนลงเลยลูกต้องเกินเลยเฮ็ดทำพ่อก่อน เฮ็ดทำพ่อก่อนเออ
ก็ไม่ได้ไปใช้น้ำมาแล้วนะหลายวันแล้วนะจ๊ะ
ทำก่อน
นี่ครับ ว่างเก็บของก็ได้
ทำอะไร
เดี๋ยวให้แม่ผู้ห้องเลยนอน
ยาอะไรจ๊ะ อ๋อพารา เป็นอะไรจ๊ะ แก้ปวดหัว เออเดี๋ยวซื้อให้แค่นี้แหละ เออเดี๋ยวให้ยาพารา มาถึงนานหรือยังไม่ควานนะคะมาถึงได้สักพักแล้วค่ะนะคะมาถึงได้ประมาณชั่วโมงนะคะ เด็กๆไปอยู่ที่อื่นก่อนได้ไหมคะให้เพชรได้พักก็จะ
เดี๋ยวเผื่อคนเข้ามาเยอะใช่ไหมพี่ก๋องแถวนี้นี่มันจะได้โล่งๆใช่ไหม
คนมายืน
ถ้ารถจอดเกะกะอันนู้นคันนู้นไปไหนออกนอก
ของนอกก็ไปจอดต่อนู่นก็ได้เอามา
อาบน้ำ
จอดตรงนู้นก็ได้
อาบน้ำกันบ่
ออกทางนู้นออกได้ ออกถนนได้เหมือนกัน
ตรงนี้เขาจะอาบน้ำ
นู่นตรงนี้เลย
ถามเขาจะไปออกจอดข้างนอกใช่ไหม เขาจะออกข้างนอกไปเลย
เพราะว่าตรงนี้เป็นเกมเป็นเกมไม่ต้องบอก
เดี๋ยวไปดูพ่อเอกอาบน้ำกันไหมแม่เดี๋ยวให้เพชรดูนี่ก่อน แต่รถกำลังวุ่นวานวุ่นวานกันอยู่นะคะแม่ ดูพ่อหายแม่พ่อหาย พ่อผมไปไหนพ่อผมไปไหนเนาะพ่อหายแม่ดิ้นใหญ่เลยแม่ อีพ่อไปไหนอีพ่อ อีพ่อไปไหนเนาะ ตีหนึ่งค่ะพ่อแสนศักดิ์นะคะใช่นะคะออกเดินทางมาตั้งแต่ตีหนึ่งนั่นแหละแม่
ไอ้พ่อไม่ได้ลูก
กลัวพ่อหายแม่ ติดน้อยติดพ่อ
อยู่นี่เอาเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน
เพชรพันล้านนะครับ สวัสดีน้องเพชรพันล้านคุณโสภาคุณสรวยช่างช่วยไม่ได้มาเหรอไม่ได้มาครับคุณครับ
พ่ออยู่ไหนแม่ผมไปไหนเนาะ
คุณวีราภาสวัสดีครับผม เดี๋ยวชัดเจนเนาะ บอกแอดกล่อง เรืออยู่ตรงนั้นให้ไปพายก่อน ไปพายเรือเล่น มันไปเคาะไฟฟ้าเยอะ